วันพ่อ ทำไมอ่ะ
คนอื่นเขาก็มีพ่ออะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูไม่มีอะ บางทีมันอาจจะโดนล้อตั้งแต่เด็กด้วยหรือเปล่า
เราอยู่ตรงไหนของกิจกรรมวันพ่อ
นั่งใจกลางเลยอะค่ะแต่ว่าไม่มีพ่อ
แต่ห้อมล้อมไปด้วยคนที่มีพ่อ
ใช่
เราทำยังไงเราผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้ยังไงครับ
นั่งยิ้มไปด้วยร้องไปด้วย
ยิ้มไปด้วยร้องไปด้วยยิ้มเพราะอะไร
เห็นคนอื่นมีความสุข
แล้วร้องเพราะอะไร
คิดถึงพ่อ
เราไม่มี
ใช่
ที่ร้องไห้นี่เพราะอะไร
<chuckles> คิดถึงอะ
คิดถึงเหรอ แต่เราไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะ
ใช่อยากรู้แค่ว่า เขาเป็นตายร้ายดียังไงเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เขายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอะไร
พ่อในจินตนาการของเราเป็นยังไงครับ
ยายทวดบอกว่าเขาสูง
สูง
ขาวหน้าตาดีอยู่
แล้วเราจินตนาการยังไงครับ เป็นแบบนั้นไหม
เป็นอย่างนั้นแต่ว่าหนู นึกเหมือนหน้าหนูยายบอกว่าก็เหมือนหนู
เป็นเหมือนหน้าเราเป็นลูกสาวเหมือนพ่อ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้ต้องการอะไรแค่ขอ อยากกอดพ่อสักครั้งหนึ่ง แค่นี้
ถ้าสมมติเขาปฏิเสธล่ะเพราะว่าเราอยู่ในท้องใช่ไหม
ใช่
พ่อไปจากเราพ่อไปจากแม่เนี่ยตอนแม่ท้องอายุครรภ์กี่เดือน
น่าจะ 6-7 เดือนแต่ว่าใบเกิดหนูพ่อก็มา
โอ้ก็
เซ็นให้นะคะ
อ๋อเหรอ
หนูมีใบเกิดใหม่
เหรอ
หนูใช้นามสกุลพ่ออยู่ตอน
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า